สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะดาวพุธย้ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการที่ดาวพุธย้ายรอบนี้จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่พูดจาเป็นเงินเป็นทองพูดจาหวานล้อมจิตใจคนได้ดีถ้าท่านอยากจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับใครก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากจะปลดเปลื้องสิ่งที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจอยากพูดคุยกับคนอื่นๆในเรื่องที่ท่านนั้น กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะหรือว่ากำลังค้างคาใจทำได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะท่านเป็นคนที่ พูดจามี เหตุผลมากขึ้นนะคะในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ พูดจามีเหตุผลนะคะและคำพูดคำจาของท่านรู้สึกว่าพูดอะไรออกไปคนเขาจะ เชื่อ ที่ผ่านมานะคะชาว ราศีมังกรท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะ กับคนรอบข้างโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือแม้แต่ท่านใดที่ต้องติดต่อลูกค้าต้องติดต่อพูดคุยกับผู้คนเรื่องที่สำคัญสำคัญคุยงานติดต่อประสานงานท่านจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคำพูดคำจาของท่านท่านก็พูดแบบตรงๆนะ แต่ทำไมคนฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เข้าใจคนละแบบสั่งให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสั่งให้ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ กลับทำเกินทำล้นส่งผลให้งานผิดพลาดนะคะ แต่ช่วงนี้คำพูดคำจาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นเออพูดคุยติดต่อสื่อสารกับใครก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้นเหมาะแก่การพูดคุย ทุกเรื่องนะคะถ้าท่านมีเป้าหมายและตั้งใจเอาไว้ว่าอืมช่วงนี้จะคุยเรื่องนั้นเรื่องนั้นพอดีเรื่องงานเรื่องการเงินพอดีหรืออยากจะปรึกษากับคนในครอบครัวเรื่องการใช้ชีวิตการวางแผนการใช้ชีวิตนะคะ ช่วงนี้เหมาะนะคะเพราะเขาจะเห็นดีเห็นงามและพร้อมที่จะทำตามท่านคือไม่มีใครขัดขัดคอท่านนะคะพูดเก่ง ยิ่งพูด คุยในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์บอกได้เลยว่าท่านได้เต็มๆไม่พลาดแน่นอนขอเพียงท่านได้พูด นะคะโปรเจกต์เยอะมากอยากจะทำอะไรทำได้เลยนะคะ ในช่วงที่ดาวพุธย้ายรอบนี้โดยเฉพาะเรื่องคำพูด หรือการเริ่มต้นการศึกษาหาความรู้ได้เลยค่ะช่วงนี้เหมาะมากๆเพราะ ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ตามแค่ท่านเอ่ยปาก คนก็พร้อมที่จะสนับสนุนเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีปัญหาท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมักจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะจากการพูดคุยนี่แหละบางท่านนะคะถ้ามีเจ้าหนี้ อ่าไม่ใช่ อ่าเอาแบบนี้ก่อนถ้าท่านมีเจ้าหนี้และที่ผ่านมานะคะผ่อนผันยังไงก็ผ่อนผันไม่ได้จนท้อแล้วล่ะ จะแต่ช่วงเนี้ย นะคะท่านมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแน่ให้เข้าไปพูดคุยอีกครั้งนะคะช่วงนี้จะสำเร็จนะ การพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามมักจะประสบความสำเร็จถ้ามีลูกหนี้ลองเข้าไปทวงถามดูนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เงินคืนมาบ้างแต่ว่าข้อเสียของชาว ราศีมังกรที่ต้องใช้คำว่าข้อเสียก็คือว่า ท่านเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนดีนะคะ มี พูดจาอะไรกับใครคนเขาก็เชื่อด้วย แต่ท่านจะต้องระวังก็คือว่า บางครั้งท่านหัวร้อนง่ายมากอารมณ์ขึ้นไวนะคะ พร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลานะมันจะมีบางช่วงนะเพราะว่าช่วงนี้ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าท่านจะมีการติดต่อกับคนมากหน้าหลายตาค่ะ ทั้งเดินทางก็บ่อยขึ้นนะคะมีการติดต่อกับคนอื่นๆเรื่องงานบ่อยขึ้นและยังคงมีใครบางคนนะคะทำให้ท่านไม่พอใจทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหและหัวร้อนอยู่ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติให้มากๆท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นับหนึ่งถึงสิบถึงร้อยกำหมัดกัดฟันนะคะอย่าทำอะไรเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด บางท่านถึงขั้นที่ว่าจะลาออกจากงานเลยนะห้ามทำเด็ดขาดนะคะในช่วงนี้ท่านจะต้องหนักแน่นนะคะจะต้องมีใจที่มั่นคงเราจะต้องทนให้ได้เราจะต้องผ่านอ่าอ่าผ่านพ้นความรู้สึกที่กำลังหงุดหงิดโมโหไม่ทำอะไรที่จะส่งผลเสียกับตัวเองให้ได้ใจเย็นลงมีสติให้มากขึ้นนะคะถ้าเมื่อใดก็ตามที่อารมณ์ร้อน ให้ท่านนั้น ตั้งสติให้ไวรู้เท่าทันความคิดของตัวเองระวังท่านจะผิดพลาดเพราะการกระทำของตัวเอง แม้แต่การที่ท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะถ้าท่านตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล มีความเชื่อมั่นแล้วว่าเรื่องนั้นตัดสินใจแล้วมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านแน่ๆให้ท่านตัดสินใจได้เลยนะคะตัดสินใจได้ แต่ถ้าท่าน ยังไม่มีความมั่นใจเอ๊ะจะอยู่ต่อ หรือเราจะตัดสินใจ นะคะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะให้ชะลอการตัดสินใจไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะที่ต้องพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะท่านจะตกเป็นที่พึ่งของที่ คือคนจะนึกถึงเมื่อใดก็ตามที่คนเขาเดือดร้อนเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักนะคะและโดดเด่นกว่าคนในครอบครัวช่วงนี้ท่านจะต้องท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นคนในครอบครัวเยอะมากนะคะทั้งที่อยากจะช่วยและไม่อยากจะช่วย ฉะนั้น เอาแบบนี้นะคะแนะนำนะ ช่วงนี้ท่านจะต้อง ไม่ช่วยทุกคนไม่ช่วยทุกเรื่องนะคะ ให้ระมัดระวัง ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินโดยเฉพาะคำพูดยืมวันเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคืน ยืมแป๊บเดียวเช้าเดี๋ยวเย็นคืนเดี๋ยวได้เงินจากตรงนั้นจากตรงนี้อุ้ยคำพูดเหล่านี้ล่ะจะเป็นสิ่งที่มาหลอกล่อจิตใจของท่านนะคะอ่ะไม่เป็นไรให้ยืมไปก่อนแต่ถึงเวลาเขาไม่คืนและเงินที่ท่านให้เขาไปท่านจะต้องนำไปใช้จ่าย ในเรื่องราวที่จำเป็นในวันถัดไปท่านนั่นล่ะค่ะจะเดือดร้อนระวังนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองจะลำบากซะเองอ่ะเขาลอยลำไปละเขาสบายไปละได้เงินไปแล้วนี่แต่ท่านจะต้องมานั่งทุกอกทุกใจหาเงินมาใช้จ่ายในส่วนนั้นเฉยเลยนะคะหรือจะต้องดึงเงินจากที่อื่นเพื่อมาใช้จ่ายในส่วนที่เขายืมไปฉะนั้นต้องระมัดระวัง และมันจะมีรูปแบบนี้ด้วยนะ ช่วงนี้ ท่านค่อนข้างที่จะ โฟกัสด้านการหาเงินเยอะขึ้น จะมีคนเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุน ในรูปแบบต่างๆหรือระวังโดน หลอกลวงจากโลกโซเชียลออนไลน์ระวังเพจนั้นเพจนี้หลอกให้ลงทุนหลอกอ่า ให้ท่านนั้นซื้อนั่นซื้อนี่นะคะให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้ดีๆนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นที่มาของการ หมดเงินโดยที่ท่านไม่อยากจะหมด คือจะเสียเงินโดยที่ไม่อยากจะเสียนะคะคิดว่าจะต้องได้แน่ๆสินค้าตัวนี้กลับไม่ได้คิดว่าลงทุนไปแล้วได้กำไรแน่นอนเพราะคนที่เรารู้จักเขาทำมาแล้วแล้วเขาได้กำไรดีเขาถึงมาบอกต่ออย่าทำอย่าเชื่อนะคะจะทำอะไรก็ตามท่านจะต้องมีเหตุผลรู้จริงค่อยลงมือทำโดยภาพรวมแล้ววาจาโดดเด่นอยากจะทำอะไรให้ทำอยากจะแก้ไขปัญหาให้ทำอยากแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะเพราะว่าบางครั้งการแก้ไขปัญหาของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรจะเป็นที่มาของรายรับของท่านด้วยนะคะ เช่น ผ่อนผันหนี้สิน ขอกู้ขอยืมหรือ คือพูดง่ายๆทำได้เลยค่ะ ถ้าท่านอยากจะทำอะไรก็ตามและเป็นเรื่องที่สำคัญทำได้ยื่นเอกสารทุกเรื่องได้จะประสบความสำเร็จอุปสรรคจะน้อยสิ่งที่ท่านทำจะราบรื่นและลื่นไหลมากขึ้นคนเมตตาคนคอยช่วยเหลือแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือน นะคะอย่าอย่าอีโก้สูง อย่าอย่าจุดเดือดต่ำ ท่านจะต้องระมัดระวัง อารมณ์และการตัดสินใจให้มากๆนอกนั้นไม่มีปัญหาที่ต้องพูดเช่นนี้เพราะว่าอยากจะเน้นให้ท่านนะคะพูดคุยยื่นเอกสารไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจหรือได้ทุกเรื่องเพราะเรื่องราวเหล่านี้ถ้าท่านทำได้หลายท่าน เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะคะฉะนั้นทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ อยากจะหาเงินจากช่องทางใหม่ๆด้วยความสามารถของท่าน ขอเพียงท่านมองหาช่องทางท่านจะค้นพบและช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆนะคะเป็นคนที่ อยากทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำนะคะความขยันของท่าน รายรับมากขึ้น ความขยันของท่านความ ไม่กลัวปัญหาความกล้าของท่าน จะทำให้ท่านมีรายรับมากขึ้นแต่ ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย นะคะระวังในสิ่งที่เตือนเรื่องเงินเงินทองทอง อย่ารับปาก เรื่องราวทุกเรื่องราวกับคนอื่นง่ายๆท่านจะต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เขาเข้ามาพูดเข้ามาคุย เป็นเรื่องอะไรนะคะถ้าเขาจะขอให้ท่านออกหน้าออกตาค้ำประกันนู่นนี่นั่นให้ให้ท่านปฏิเสธ ปฏิเสธได้เลยนะคะหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ คิดทบทวนให้ดีๆแล้วค่อยให้คำตอบนะคะแต่ไม่แนะนำให้ท่านออกหน้าออกตาแทนใครเรื่องเงินเงินทองทองห้ามเซ็นค้ำประกันให้กับคนอื่น แค่ แค่การให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินนี่ท่านยังจะต้องระมัดระวังให้มากๆแล้วเรื่องราวที่บอกมา ตอนหลังท่านจะต้องระวังให้มากๆนะคะมีข่าวดีเรื่องการเงินแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างสูงฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้จ่ายในส่วนที่ท่านยังไม่จำเป็นอะไรก็ตามรอได้รอไปก่อนให้ระวังการนำเงินไปลงทุนทุกรูปแบบถ้าไม่มีความลงทุนห้ามทำแต่เหมาะแก่การเรียนรู้ให้เข้าใจศึกษาหาความรู้ให้รู้ลึกรู้จริงแล้วค่อยลงมือทำจะดีที่สุดขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ